เกิดอีหยังขึ้นค่ะล่าสุดทางบอสโจยมนินทร์นะคะ หรือว่าผู้บริหารของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ออกมาโพสต์ถึงบุคคลท่านนี้บอกว่าเขามีของ ต้องชื่นชมสักหน่อยค่ะพี่น้อง สำหรับบอสโจยมนินทร์นะคะ ในช่วงนี้ก็บ่ว่าสิเป็นการต้องยุ่งกับเรื่องภาพยนตร์คายอ้อยุ่งกับวงหนึ่งวงสองปัญหาต่างๆนานาแก้ปัญหาผู้บริหารต้องแก้อย่างเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังมีหน้าที่ที่ชื่นชมนะคะต้องขอชื่นชมผู้บริหารท่านนี้ก็คือ ไม่ปล่อยอ่ะพี่น้องค่อยเก็บรายละเอียดของบุคลากรของว่าสิเป็นตลกแดนเซอร์ นักร้อง นักดนตรีของวงบ่ว่าสิเป็นวงหนึ่งวงสองแทบทุกคนไม่เคยปล่อยปละละเลยใครแล้วใครดีก็ชื่นชม ใครมีศักยภาพก็เอาออกมาชื่นชม บนโลกโซเชียลเอาออกมาโพสต์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ทักไปหาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ทักไปให้กำลังใจเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนั่นเองค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะคะ พี่น้องก็สิไปเว้าในแนวนะคะ ไปเวถึงตลกเนาะตลกสาวน้อยลำเพลินโชว์หลายๆคนน่าจะทราบกันแล้วสำหรับพี่บอยเบิกบาน พี่บอยเบิกบานนี้นะคะ เป็นตลกที่มีคุณภาพ เป็นตลกที่หน้าตาก็ดีนะคะ พี่น้องแม่นก็ได้ ออกสาวก็ได้นะคะได้ซูแนวอีหลีต้องชื่นชมหมองนี้คือกันกับติดตามมาโดนสาวเนยก็ติดตามพี่บอยอยู่ และบัดที่นี่เห็นพี่บอยเบิกบานนะมาโพสต์แชทบอโจยมนินก่อนหน้านี้อยู่นะคะ พี่บอยเบิกบานนะได้มีการมาโพสต์และได้บอกว่ากำลังใจมาแล้วสู้ต่อแบบมีพลังสาวน้อยลำเพลินโชว์บอยเบิกบานพี่บอยบอกแบบนี้ แล้วก็มีแชทเปิดแชทกับทางหนุ่มโจยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะก็ได้มีการเนี่ยทักมาหาพี่บอยเป็นส่วนตัวบอกว่ามักมักชื่นชมอยู่เด้อบ่ขาดสายตาเด้มักมักมักฮ่าฮ่าฮ่าแค่5-6ประโยคจากผู้บริหารก็เป็นแรงผลักดันให้กับบุคลากรหรือว่าศิลปินตลกนะคะในวงได้ดีมากๆคำว่าผู้บริหารเนาะทุกคนก็ต้องคอยสนับสนุน แล้วพอพี่บอยเบิกบานเนี่ยเอามาโพสต์เนาะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทางสตอรี่ก็โพสต์เช่นเดียวกันนะคะ ถึงหนุ่มโจยมนินทร์หลังจากที่โพสต์ออกไปนะคะ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะบอกว่า ค่อยๆปล่อยออกมาเรื่อยๆมักหลายจ้า หัวเกือบบ่คืนสุดยอดอีหลีมืออาชีพนะคะ ถามว่าพี่บอยเนี่ยติดตามสาวในติดตามพี่บอยเบิกบานมา ในแอปติ๊กตง TikTok ในเพจ Facebook ใน YouTube เนี่ยติดตาม คือเขาเป็นตลกที่มีคุณภาพจริงๆ คอยแบบปล่อยของออกมาเรื่อยๆ คอยงัดไม้เด็ดออกมาเรื่อยๆ ไม่แปลกที่ทางผู้บริหารจะออกมาชื่นชม และล่าสุดทางหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คือ Facebook หลักของทางบอสโจยมนินทร์ได้มีการมาแชร์โพสต์ของทางพี่บอยเบิกบานนะคะ และได้ให้แคปชั่นบอกว่า คนมีของเฮาต้องชื่นชม นี่แหละค่ะ คือคนที่สาวเนยพูดถึงนะคะเนี่ย ได้มีการมาโพสต์ว่าคนมีของคนนี้แหละก็ต้องออกมาชื่นชม เป็นหนึ่งคนที่มีของ เป็นหนึ่งคนที่บอสโจเนี่ยเห็นแววว่าจะงัดไม้เด็ดออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ FC คนที่อยู่หน้าเวทีเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า หัวเกือบบ่คืน เบิ่งยามใดก็หัวเกือบบ่คืน จั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งของทางตลกน้อยๆผู้หนึ่ง เอาง่ายๆซะ เว้าง่ายๆ คันว่าตลกเนี่ย ศาสตร์ตลก ศิลปินตลกของเฮาเนี่ย มันน้อยมากๆที่จะมีคนมาชื่นชม มันน้อยมากๆที่จะมีคนมาให้ความสนใจ แต่บัดทีนี้ด้วยความว่าเป็นตลกเนาะ บางคนก็ไปเสพแต่คนที่มีกระแส ไปเสพศิลปินที่เป็นนางเอกพระเอก มันเคยมีดราม่า เจอดราม่าว่าแบบ ทำไมตลกแสดงนานจัง เบื่อตลกนู่นนั่นนี่ จะมาดูคนเต้ยอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องให้เกียรติคำว่าตลกนำ ตลกเนี่ยเพิ่นก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มีเกียรติ สร้างความหัวเราะ แล้วตลกไม่ได้จับฉลากมานะคะ ตลกบ่ได้จับฉลากมาค่ะพี่น้อง ตลกกว่าที่จะมาเป็นตลกเนี่ย เขาต้องผ่านการฝึกฝน ผ่านความมีหัวคิดที่เร็ว มีหัวคิดที่ครีเอท สามารถทำให้คนเนี่ยขำแล้วก็หัวเราะได้ คันจั่งคนจั่งเฮาๆเนี่ย จั่งสาวเนย จั่งคน FC ที่นั่งเบิ่งอยู่เนี่ย จั่งพ่อๆแม่ๆนั่งเบิ่งอยู่เนี่ย เว้าขึ้นมาน่ะน้อยมากที่จะเฮ็ดให้คนหัวได้ แสดงขึ้นมาน้อยมากที่จะเฮ็ดให้คนมาสนใจเฮาได้ขนาดนี้ แต่พี่บอยเบิกบานเนี่ย สามารถเฮ็ดได้ด้วยความที่ว่าเพิ่นเป็นตลก เอิ้นว่าเป็นตลกมืออาชีพเลยก็ว่าได้ เป็นครีเอเตอร์ เป็นอินฟลู เป็นทุกๆอย่างที่สามารถทำให้คนหัวเราะได้ในทุกๆแพลตฟอร์ม สิพามาส่องคอมเมนต์สำหรับโพสต์ของทางบอสโจยมนินทร์นะคะ FC ก็เข้ามาบอกว่าหัวคักเมื่อวานเนี่ย อยากเห็นบอยแต่งชุดเพชรแบบหล่อๆจัง พี่บอยเนี่ยเป็นคนหล่อนะคะ ก็ต้องคอยดูอนาคตไม่แน่เนาะว่าถ้าแต่งออกมาจะเป็นยังไง เพราะว่าบุคลิกเพิ่นอะคิ้วโค้งๆอะนะพี่น้อง แต่มื้อใดลาวลบคิ้วออกนะ ลาวหล่ออีหลีเด้ ยามใดลาวลบคิ้วออก ยามใดลาวแต่งตัวเป็นแบบชุดนักศึกษา ชุดเฮ็ดงาน ชุดผู้ชายปกติ หรือว่าชุดแบบแต่งผู้ชายเนี่ย แกคือคนละเวกับตอนเป็นตลกเลยนะคะทุกคน คนก็เข้ามาให้กำลังใจบอกว่าอยากเห็นพี่บอยเบิกบาน อยากได้พี่บอยเบิกบานสักสามคน เอาไว้วงหนึ่งจักคนแน่นะ เป็นตลกธรรมชาติ ไม่ต้องเกร็งกับมุกที่ต้องเตรียม มักมักมัก คนก็ว่าสิค่ะพี่น้อง อยากให้มีบอยเบิกบานอีกสักสามคนจะได้แบ่งไปวงหนึ่งบ้าง เป็นตลกที่มีคุณภาพมากๆ ดีจริงๆ ออกโชว์เดี่ยวได้สบายเลยค่ะ เป็นตลกที่ออกโชว์เดี่ยวได้ดีมากๆ คนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเบิ่งบอยเบิกบานบ่เบื่อบ่เมื่อย หัวจนน้ำตาไหล ก็คือเป็นกำลังใจ ก็หวังว่าพี่บอยเบิกบานอาจจะเข้ามาเห็นคอมเมนต์จากทางโพสต์ของทางบอสโจยมนินทร์ เห็นแล้วก็คงสิใจฟูและก็ชื่นใจนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่สูญเปล่าเลย แล้วถามว่าพี่บอยเบิกบานเนี่ยติดตามมาเจอดราม่าว่าทำไมเป็นตลกที่ย้ายวงบ่อยจัง เดี๋ยวก็ไปอยู่เสียงอีสาน มาอยู่ปฐม เดี๋ยวก็ปฐม เดี๋ยวก็เสียงอีสาน มาโผล่สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้อย่างไร คนก็เข้ามาพูด พี่บอยก็ได้มาอธิบายนะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณว่า ก็ได้มีการชักชวนเนาะ แล้วพี่บอยน่ะ ด้วยความที่เรียนหนังสืออยู่ เดินสายบ่ค่อยได้นำ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเป็นวงที่ตอบโจทย์ของเพิ่น เป็นวงใหม่ งานบ่หลายปานใด สามารถเดินสายไปได้บางครั้งปะปาย เพราะว่าเพิ่นก็ต้องเฮ็ดงานยูทูบ เฮ็ดงานเพจของเพิ่นนำ แล้วก็ต้องเรียนหนังสือนำจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ในหลายๆอย่างบริบทของเพิ่นเฮาก็บ่รู้นำเพิ่นนะคะ ในเบื้องหลัง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชมเลยค่ะ บอกตรงๆว่าไม่ค่อยเอาตลกมาพูดนะคะ ครั้งนี้เอามาพูดเพราะว่าบอสโจก็ออกปากชื่นชม บอกว่าคนเขามีของก็ต้องส่งกำลังใจ ต้องคอยดูแล้วก็คอยสนับสนุน ก็เป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งคอยสนับสนุน แล้วก็อยากให้ทุกคนไปดูสาวน้อยลำเพลินโชว์เยอะๆ คันบ่ฮู้จักว่าสิเบิ่งอีหยังก็ไปเบิ่งตลกนี่นะคะพี่น้อง ก็เป็นอีกตลกที่มีคุณภาพมากๆ สำหรับมื้อนี้สาวน้อย Esarn kabkhao นะคะ ก็ต้องขอฝากเรื่องราวดีๆไว้เพียงส่ำนี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจ แล้วก็ยูทูบสาวน้อย Esarn kabkhao นำเด้อค่ะ